พื้นที่จังหวัดเชียงรายครับยังคงเน้นหนักในเรื่องการปราบปรามยาเสพติด และก็การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มีการทำควบคู่ไปกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เรามีรายละเอียดในเรื่องนี้ครับไปติดตามได้จากรายงานครับ
จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองที่ประกอบด้วยพะเยา แพร่และน่าน โดดเด่นในการเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงกับประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกทั้งทางน้ำทางบกและอากาศ มีทรัพยากรธรรมชาติและพื้นที่การเกษตรที่สมบูรณ์ สามารถผลิตอาหารและสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว กาแฟ ชา ยางพารา ลิ้นจี่ รวมถึงสับปะรด รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนด้านการค้าการลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ สนับสนุนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะเส้นทาง อาร์ สาม เอ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างไทย ลาว จีน จากเชียงรายเชียงของ ข้ามลำน้ำโขงไปยังประเทศลาว ห้วยทราย หลวงน้ำทา บ่อเต็น และเข้าสู่ประเทศจีนที่บ่อหานเชียงรุ่งและคุนหมิงซึ่งเส้นทางนี้มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่ที่อำเภอเชียงของ เป็นจุดเชื่อมสามประเทศอย่างสมบูรณ์ เพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรม การค้าการลงทุน การเกษตรและภาคบริการ
มติคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบและมีการเดินหน้าในเรื่องของรถไฟ นะครับที่จะต้องมาถึงที่เชียงของซึ่งเส้นทางผ่านก็ แยกจากเด่นชัยแพร่นะครับผ่าน พะเยานะครับเข้ามาเชียงรายแล้วก็ไปจบตรงตรงนี้คือโอกาส ในเรื่องการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว นะครับ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายเราก็มีมากมาย มีรูทให้เหมาะสมกับการท่องเที่ยวในเรื่องทั้งเชิงอนุรักษ์ทางธรรมชาติอะไรต่างๆนานา นะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส หรือ Greater Mekong Sub-Region หกประเทศ คือจีน เมียนมา สปป.ลาว ไทย กัมพูชา เวียดนาม หกประเทศเนี่ยคือกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขง ยังเป็นกลุ่มซึ่งมีการประสานสัมพันธ์ในเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวกันอยู่ นี่เป็นโอกาสของจังหวัดเชียงราย อีกด้านหนึ่งนะครับ
ความโดดเด่นของจังหวัดเชียงรายในการเป็นเมืองสามแผ่นดิน มีทำเลที่ตั้งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เอื้อต่อกิจกรรมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว แต่นโยบายด้านความมั่นคงบริเวณชายแดน ยังคงเน้นหนักไปในด้านของการป้องกันและปราบปรามการแก้ไขปัญหายาเสพติด การค้ามนุษย์ การลักลอบหลบหนีเข้าเมือง การจัดระเบียบสังคม ควบคู่ไปกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ส่งผลกระทบด้านสังคมและเศรษฐกิจไปทั่วโลก
เราเป็นเมืองชายแดนนะครับเราก็ระมัดระวังชายแดนซีลชายแดนกันเต็มที่นะตอนนี้ห้ามเข้าห้ามออก นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการที่มาจาก จังหวัดเสี่ยงเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ใกล้เคียงสี่จังหวัดจังหวัดเสี่ยงสูงสีแดงเข้ม ก็เข้ามาก็จะมีมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดว่าท่านจะต้อง ได้รับวัคซีนอย่างสองโดสนะ หรือท่านอาจต้องสวอปมาคือตรวจเชื้อมาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่ต้องมีเชื้อเข้ามาอะไรต่างๆนะ หรือถ้าท่านไม่มีถ้าท่านเป็นคนเชียงรายท่านจะถูกควอรันทีนที่บ้านของท่าน home quarantine กักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
การดำเนินงานด้านสาธารณสุขต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเมืองชายแดน นอกจากดำเนินการตามมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในประเทศแล้ว ได้มีการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตู้ตรวจคัดกรองผู้ป่วยโควิดความดันลบ รวมทั้งห้องปฏิบัติการสำเร็จรูปสำหรับงานสอบสวนโรค ตรวจหาเชื้อ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคร่วมกันระหว่างประเทศซึ่งหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวย่อมเกิดขึ้นตามมา ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน